มาดูอีกหนึ่งของขวัญปีใหม่นะครับซึ่งกรมชลประทานเองตอนนี้เขามีการมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดสถานที่ท่องเที่ยวนะครับบริเวณเขื่อนต่างๆไม่เสียค่าใช้จ่ายจะมีที่ไหนกันบ้างไปติดตามครับ นายชูชาติรักจิตนะครับอธิบดีกรมชลประทานท่านกล่าวว่ากรมชลประทานครับมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับประชาชนโดยมีการจัดกิจกรรมส่งความสุขให้กับเกษตรกรและก็ประชาชนนะครับเพิ่มสุขปีใหม่เที่ยวทั่วไทยสุขใจไปกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ราชการและศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรให้กับประชาชนเข้าชมครับพร้อมร่วมกิจกรรมต่างๆระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นนะฮะเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์นะฮะ
เป็นเขื่อนแม่งะสมบูรณ์ชน
เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนจังหวัดเชียงใหม่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีนะครับอ่างเก็บน้ำลำตะเพินอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสุพรรณบุรีเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายกนะครับอ่างเก็บน้ำบางไทรนวลอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสุราษฎร์ธานีศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ต้องบอกว่าก็ถือว่าหลายสถานที่นะฮะแล้วก็ส่วนกิจกรรมที่สองเนี่ยเสริมพลังปีใหม่จำหน่ายสินค้าราคาพิเศษสินค้าเกษตรคุณภาพก็มีการเปิดสถานที่ให้เกษตรกรนำสินค้าดีมีคุณภาพทางการเกษตรมาจำหน่ายให้กับประชาชนก็จะมีกล้วยอบเนย
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทองม้วนขนมผิงข้าวไรซ์เบอร์รี่จากเกษตรกรในพื้นที่นะฮะของกรมชลประทานลำปางสละสุมาลีฝรั่งแล้วก็สับปะรดจากโครงการชลประทานตรังรวมทั้งยังมีนะฮะชุดของขวัญและก็สินค้าการเกษตรอีกจำนวนมากจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคล้อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่นะครับและก็ศูนย์อำนวยการและประสานการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยให้ผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเลือกซื้อและก็มอบเป็นของขวัญในช่วงของเทศกาลนี้ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะนอกจากนี้กรมชลประทานเองนะคะก็ยังได้เปิดจุดบริการน้ำดื่มแล้วก็อาหารว่างให้กับพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้แวะพักระหว่างเดินทางเป็นของขวัญในช่วงของเทศกาลปีใหม่ด้วยจึงขอเชิญชวนประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยนะแวะพักผ่อนระหว่างทางแล้วก็เยี่ยมชมอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนเก็บน้ำเนี่ยนะที่ศูนย์การเรียนรู้กรมชลประทานที่เขาเปิดให้บริการฟรีได้ตลอดช่วงปีใหม่นี้เลยนะคะต้อง
อืม